ผู้ชมจะหนีมาแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้ามาตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันเป็นเด็กอยู่ตรงนี้เชี่ยโอ้ขวานกูยังไม่ได้เอาลงไป เดี๋ยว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 อันนี้นะ เออผมไปดูไอ้อีกคลิปหนึ่งว่าช่องหนึ่งอะดังมากนะเขาพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับอ้าวเฮ้ยทำไมทำไม่เหมือนเลยวะเนี่ยคราวนี้ กำ เมื่อกี้ยังเหมือนอยู่เลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปฝึกมาใหม่นะ ไฮ <laughs> ไปไม่กลัวหรอกคราวนี้รอบนี้ผมไม่กลัวแน่ๆท่านผู้ชม รอบที่แล้วผมกลัวจริงนะท่านผู้ชมไม่ได้ acting นะครับบอกเลย ผมไม่ได้เป็นคน acting เก่งอะไรนะท่านผู้ชมอันไหนกลัวจริงก็คือกลัวจริงๆนะท่านผู้ชมปะลุยเลยผมไม่กลัวละ หลังจากที่ผ่านมาประมาณได้วันสองวันแล้วผมไม่กลัวละ ตุ้งตุ้งตุ้งไม่กลัวเว้ยแกไม่ใช่ผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยอาวุธยังไงวะปล่อยอาวุธ อ่าโอเคโอเคอ่ะผมจะ ไปไปไป อืม จริงๆเขาคือเด็กเนี่ยครับเด็กเด็กหายหายเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว เขาเป็นเด็กเอ่อปกติอะท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะ
จะอ่อนไหวนะครับ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยกู เหี้ยกูกลัวจริง กูกูกลัวกู มึงทำไม ทำไมมึง โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคโอเค เหี้ยตกใจ เอาอันนี้มาเล่นบ้างดิ เครื่องนี้ใช่ไหมทำให้กู สร้างดนตรีประกอบเหรอ สร้างดนตรีประกอบเหรอ เอาเฮ้ยเอาทำไมไม่มาไปไหนเนี่ย ไปไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ มีตรงนี้มีอะไรให้เล่นบ้างอะ เดี๋ยวนี้ <laughs> มีอะไรเล่นบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาขวานมาอันนี้เล่นดีกว่า เอาขวานหยิบไม่ได้อะ cutscene อย่าเพิ่งรีบไปสิ อืมทำลายล้างแล้วคราวเนี้ยไป
ข้าคือเจสัน โคตรเกลียดเลยตอนนี้ ปล่อยก่อนก็ได้วะ เอาเหี้ยด้ามหักทำ ไปไปไปตามตามเด็กเมื่อกี้ไปนะท่านผู้ชม ไปเร็วเร็ว ลุยเลย เมื่อกี้ผมเอ่อตกใจนี่คือเป็น acting นะผู้ชม อ่าแล้วเออเชี่ย เพลงเพลงเพลงเอาอีกแล้วเพลงเอาอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่กลัวหรอกคนพวกเนี้ย ไม่มีอะไรน่าเฮ้ยโอ้โหผมกลัวท่านผู้ชมเชี่ยกูตกใจจริงแล้วเนี่ย โอ้โอ้ ขวัญเลยขวัญมากูตก คือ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 นี่อะไรครับคือคือคือไม่ใช่จริงๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่จริงๆใช่ไหมครับอ่าโอเคนะครับอ่าเป็นแค่เอ่อรูปปั้นเล็กๆเนาะครับท่านผู้ชมก็ ท่านผู้ชมบอกกูไม่ได้กลัวมีแต่มึงนี่เล็กที่กลัวโอ้ยมันเป็นแค่แบบ ล้อกันเล่นไม่มีอะไรท่านผู้ชมมันเป็นแค่แบบ อืม easy easy นะท่านผู้ชมเพราะว่าพวกนี้นี่เป็นแค่ภาพวาดขึ้นมาท่านผู้ชม ผมจะตามเด็กคนนั้นไปได้ไงอะผมเริ่มแบบกังวลละผมจะตามไปได้ไงวะ อ๋อนี่ไงปีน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 โอเค อ๋อช่องนี้ช่องนี้โอเคผมเห็นไปแล้วอ่าโอเคไปไป อุ้ยเด็กน่ารัก เด็กน่ารักไม่มีอะไร ทำอะไรวะ นายจะทำให้เพดานข้างบนมารั่วใส่หัวเราเหรอ เฮ้ยเอ้ยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันท่านผู้ชม อ๋อเสร็จสาม ไปไปหาเขาหน่อยเร็ว ชิวชิวชีวิตต้องชิวชิวหายอะไรนักหนาวะเนี่ย เอาเอาเอา เอาดิเอาดิเอาดิ แล้วไงอ่ะ อ๋อทำเป็นบันไดโอ้เขาเป็นเพื่อนเราท่านผู้ชมคนนี้เขาเป็นเพื่อนเรา ผมก็คงต้องปีนขึ้นไปแหละท่านผู้ชม เฮ้ยแกไปก่อนได้ไหมวะกลัววะ
แกไปก่อนได้ไหมวะ กลัว
โอ้ชิวๆท่านผู้ชม มีอะไรน่ากลัวไปก่อน
นี่นะท่านผู้ชม
แม่จริงๆนะครับจริงๆเลยเนาะ ตามมาตามมาไหนอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเปิดดูดิ เปิดดูดิเปิดดูดิ อ๋อผักเหรอเอ้ยผักอะไรด้วยท่านผู้ชม อุ้ยมีหุ่นอะไรด้วยท่านผู้ชม แล้วก็มีแมงวันอีกอะคือแมงวันนี่ก็น่าจะตอมพวกศพอะไรนะครับ แต่ว่าเราจะคิดว่ามันเป็นศพครับเราคิดว่ามันเป็นแบบอาหารที่เราเพิ่งกินแล้วกันนะท่านผู้ชมเราจะได้ไม่กลัวแล้วจะมีพวกขาพวกหุ่นอะไรเนี่ย ผมว่าผมต้องไปทางนู้นละ โอเคโอเคเฮ้ยมีหน้ากากเลยท่านผู้ชม อ๋อดันเพื่อให้เราให้เราปีนขึ้นไปนะโอเคนะครับ ชมนะครับอ่ามันก็เป็นแค่เออสถานที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสะพรึงกลัวอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมคือเป็นที่ที่แบบว่าเราเราคุ้นเคยชินกันอยู่ประจำนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแค่รังหนอนเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นแบบ เป็นแค่แบบผ้าเล็กๆอะครับอันนี้คืออาจจะเป็นแบบเอ่อไม้แขวนเสื้ออะไรสักอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวผมอ๋อผมรู้แล้วผมแล้วผมต้อง อันนี้อันนี้คุมได้ป่าวะ จับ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 อันนี้ดิจับอันนี้ดิหมุนไม่ได้กำ พี่ hrk นี้โอ้ดันนะพี่ hrk นี่เออ เขาคงชอบกันแนวนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเด้อมาเด้ออย่างนี้แหละ หรือว่าดันอันนี้ไปวะ ดูกัน โค้ชโค้ช control โอเค ผมต้องทำอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมคือผมต้องทำอะไรครับ ผมเห็นไอ้เนี่ยมันนั่นเหมือนจะหมุนได้อะลองดูไหม โอ้เชี่ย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  เชี่ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะท่านผู้ชมใจเย็นเนาะ โอ้แล้วนี้เอาไปทำอะไรอะเอาไปทำอะไรอะแล้วแขนเนี่ยเอาไปทำอะไร หยิบไม่ได้ประตูนี้เปิดได้ปะปีนขึ้นได้ปะ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้มีอันเดียวละที่เป็นปริศนา เราต้องเอานี้ไปนั่นแหละไปปะปะปะ ไปไหนไม่รู้ละก้มกัน ฮะ ทำอะไรอะ อ่ะโอเคโอเค ลงมาให้ละ อ่ะไอ้นั่นไปหยิบเลยอ่าแสดงว่าถูกต้องนะอ๋อมาใส่ในนี้มาใส่นี้ ให้เราหมุนอีกใช่ไหมผมรู้ผมรู้ ไป เหมือนเดิม สุดแล้วนี่ สุดแล้วนี่ สุดแล้วอะทำไงต่ออะ ปีนใช่ไหมปีนขึ้นไปใช่ปะโอเคโอเค ลงไงต่อกระโดดข้ามเหรอ อ๋ออ๋อหลุดเหรอ กุญแจหลุดออกมาแล้วผู้ชม เวอร์มาก ไปไหนต่อ อืม เดี๋ยวผมจะลองทำ เอ่อ แปลกๆฮะ อันนี้ขยับได้ไหมฮะ ลองดูกัน ก็เหมือนเป็นอันเดียวที่มันขยับได้ อ้าว เกาะได้เฉยเลย อ๋อ ปีนออกมาท่านผู้ชม ไปไปไปเร็วเร็ว ตามมาตามมา อืม มีอะไรอีกอะ ไปไหนต่อเนี่ย กุญแจเหรอ ทางไหนอะ ลงไปปะ เหมือนเดิมปะ อ๋อ นี่ไง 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 แกมันล็อกอยู่ท่านผู้ชม ประตูนี่แหละ ชัวร์ป้าบ อืม หยิบกุญแจมายังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค เปิดได้ละ เข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้อีกแล้ว นี่ก็คือสถานที่ที่เราคุ้นเคยแล้วผู้ชม ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องไปกลัวอะไรเนาะ ไม่ต้องไปกลัว บอกเขา ถ้ามึงบอกตัวเองวะเนี่ย อ๋อ ช่องข้างบน ช่องข้างบน ขึ้นช่องข้างบนไปก่อน
โอ้จะปีนไปแล้ว อ๋อดันดันรู้แล้วดันไอ้นี่เข้าไป อืมไปช่วยกันเร็ว ได้แค่นี้เหรอกำ ทำไมได้แค่นี้ไม่สุดเหรอ
อืม อืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง ToY Gaming Channel ด้วยนะครับ